Expo สองพันยี่สิบห้า ที่ Osaka Kansai ครับว่าประเทศเพื่อนบ้านของเรา Cambodia มีอะไรน่าสนใจนะครับ เข้ามาก็เจอเลยธงชาติ นี่ทำอะไรทอดแหนะครับ มีแสดงนวัตกรรมของเขมรนะครับ อืม กัมพูชานะครับเข้ามาด้วยกลิ่นหอมหวนของอารยธรรมโบราณครับ ภาพสลักนครวัดนะครับ นี่คือสิ่งที่ภาคภูมิใจของชาวเขมรโบราณนะครับ และแสดงความเป็น ทุ่งรวงทองนะครับ มีการปลูกข้าว อ่าอู่ข้าวอู่น้ำของเอเชียนะครับ มาตั้งแต่อดีตกาลนะครับ โอ้เป็นความภาคภูมิใจแต่ทำไมมีหนังใหญ่ เป็นมรดกของเขมรก็ไม่แน่ใจครับ เหมือนประเทศไทยเดะเลยครับผม โอ้แล้วป้ายนี่ มีความไฮเทคโนโลยีมากนะครับของเขมรครับผม อ่าใช้การแขวนด้วยเชือก งาน handmade นะครับ สื่อถึงเทคโนโลยีโลกอนาคตโชว์โมเดลของอาคาร ที่สูงที่สุดในกัมพูชานะครับ อ่าสูงเป็นอันดับหนึ่ง ความสูง สามร้อยสามสิบสาม เมตรนะครับ อาคารหลังนี้นะครับ ก็ยกให้เป็น นวัตกรรมชั้นสุดยอดของประเทศเพื่อนบ้านของเรากัมพูชาครับผม